<laughs> จงมาอยู่ในเกมของความตายของปู่ซะนะหลานๆฮะแย่แล้วคุณปู่คุณปู่กำลังจับทุกคนเข้าไปอยู่ในเกมแห่งความตายสสสวยแล้วฮะไม่นะทำไม ฉันฉันตาลายไปหมดแบบนี้ล่ะเนี่ยไม่เข้าไปซะเออฮะไม่นะช่วยด้วย ฮะแย่แล้วฉันฉันจะโดนดูดไหมเออ <laughs> เกมของความตายกำลังเริ่มแล้ว แย่แล้วสิครับแม่ตอนนี้เราอยู่ในเกมแห่งความตายของคุณปู่เราจะต้องตายแน่ๆเลยนั่นนะสิเคโรเฮ้ยไม่อยากตายเออเฮ้ยสวยแล้วมีคนตายอ่ะซูซี่ซูซี่รีบมาทางนี้เร็วเข้าถ้าเธอไม่อยากไปหายมบาลเหมือนเจ้าหมอนั่นล่ะก็ตามฉันมาทางนี้เลยเออคือยมบาลเหรอฉันฉันไม่ขอไปก็แล้วกันนะงั้นตามน้ำชาไปกันดีกว่าเคโรทางนี้ทางนี้อะเฮือก แม่ครับในน้ำชาบอกว่าทางนี้จะไม่เจอยมบาลไงนั่นนะสิเคโรสงสัยไปก่อนเพื่อนเลยนะเนี่ยไปไหนครับแม่ไปขอลายเซ็นยมบาลนะสิอือน่ากลัวจังเลยเอ๊ะด้านล่างของเรานี่มัน ลาลาลาวาระวังด้วยนะครับแม่โอเคเคโรเอาละเราจะกระโดดไปบนกล่องพวกนี้ชึบ โอเคชึบ ค่อยๆไปเดี๋ยวตกลงไปด้านล่างนะเนี่ยฮึบเรียบร้อย แล้วก็ทางนี้อีกนิดเดียวโอเคมาถึงแล้วเฮ้อในที่สุดพวกเราก็ออกมาได้แล้วนะเนี่ยเอ๊ะที่นี่ที่ไหนอะที่นี่มันเป็นครัวขนาดยักษ์ร้อนมากระวังด้วยโอเคขอบคุณมากเลยนะคะเฮ้ย อะไรอะหัวหัวคนครับแม่ หัวใครเนี่ยคุณคุณนะเนี่ยสงสัยหัวมันเผือกครับแม่มันเผือกกับผีเหรอแคลโรหัวฉันเองนี่แหละโอ้ผีผีมันเผือกมาแล้วนึกว่าจะไปหายมบาลแล้วนะครับเนี่ยฉันยังไม่ตายแคลโรฉันแค่เออบาดเจ็บเล็กน้อยอะตามมาทางนี้สิซูซี่โอเคเลยน้ำชาฮึบโอ้โหดูมีดพวกนี้สิคมมากๆเลยถ้าบาดตูดนี่แย่เลยนะเนี่ยว้าวไก่ชิ้นเบ้อเริ่มเลยแต่ว่าก็กินไม่ได้พวกเราจะต้องหาทางออกจากเกมของคุณปู่ให้ได้เลยชึบ เอาละอีกนิดเดียวฮึบ โอเคเรียบร้อยน้ำชาเข้าไปแล้วครับแม่โอเคชึบเอ๊ะที่นี่ที่ไหนเนี่ยระวังด้วยนะซูซี่ด้านล่างเป็นน้ำเสียเฮ้ยตกลงไปเนี่ยตัวเหม็นแน่เลยเอาละเข้าไปด้านในกันดีกว่าแคลโรชึบ เฮ้ นี่อะไรอ่ะห้องเดิมที่คุณปู่อยู่นี่นะ ใช่แล้วแต่คุณปู่ไปเข้าห้องน้ำอยู่ตอนเนี้ยซูซี่ฉันเปิดประตูได้ด้วยกดที่ฟันคุณปู่นะโอเคโอ้โหฟันปลอมคุณปู่ใหญ่มากเลยใช่แล้วมันเหม็นมากด้วยนะซูซี่ตามฉันมาทางนี้สิเฮ้ยทำไมมีกระดูกคนตายที่นี่ด้วยล่ะเนี่ยเออดูทางด้านหน้าสิโครงกระดูกเต็มไปหมดเลยใช่แล้วมีพวกลาวาด้วยนะซูซี่ทำไมทางที่นี่ถึงอันตรายแบบนี้ล่ะครับแม่อันตรายมากๆใช่แล้วเคโรนายจะต้องอดทนไว้นะแม่จะพานายออกไปด้านนอกให้ได้เลยเอาละทางออกอยู่ที่ไหนเนี่ยซูซี่มันเป็นทางตันน่ะเอ๊ะทางตันเหรอเนี่ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าในนี้เป็นเขาวงกตน่ะเอ๊ะลองตามสัญลักษณ์นี้ไปกันดีกว่านั่นน่าเฮ้น่าจะเป็นด้านนี้นะเนี่ยเอ๊ะนี่มันทางตันอีกเหรอเนี่ยเดี๋ยวสิด้านไหนอะเคโรสวยแล้วซูซี่ทางตันเต็มไปหมดเลยเฮ้ด้านนี้น้ำชาเอ๊ะมันน่าจะเป็นทางนี้นะเนี่ยฉันคิดว่าต้องใช่แน่นั่นไงเจอแล้วว้าวสุดยอดในที่สุดก็หาทางออกได้แล้วฮะคือคือคุณปู่ไม่ต้องกลัวหรอกนะซูซี่คุณปู่เขาหลับอยู่โอ้โหน้ำชาไม่น่าไปตายแบบนั้นเลยน่าสงสารน่ะหากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพันจึบจึบจึบซูซี่คุณปู่ชอบฟังเพลงอะมาเร็วเข้าซูซี่ตอนนี้คุณปู่กำลังหลับอยู่เฮ้ยฉันไปดูด้านในก่อนนะเอ๊ะจริงเหรอเนี่ยใช่แล้วนั่นไงดูตาคุณปู่สิหนังตาตกเลยอ่ะเฮ้ยหนีกันดีกว่าน้ำชาขืนอยู่ต่อแล้วร้องเพี้ยนแล้วก็คุณปู่ได้ตื่นมาฆ่าเราแน่เลยเฮ้อเชื่อไม่ได้นะเนี่ยเอาละไปกันต่อดีกว่าชึบโอเคทางนี้ยากเหมือนกันนะเนี่ยเอาละฮึบเรียบร้อยไหนไปดูด้านในสิว่ามีอะไรอ่ะเฮ้ยดูด้านหน้าสิโอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแจมจ้าซูซี่ตูดฉันจะต้องไหม้แน่นอนเลยเฮ้ยค่อยๆกระโดดสิน้ำชาโอ้โหไฟแรงมากเลยนะเนี่ยเฮ้ยเกือบตูดไหม้แล้วเอ๊ะนี่อะไรอ่ะนกแก้วไงซูซี่ไหนลองเรียกชื่อน้ำชาสิอุ้ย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 เออฉันว่ามันไม่น่าจะเรียกชื่อเธอแล้วนะน้ำชาใช่แล้วมันเป็นเพลงแปลกๆนะครับแม่นั่นน่ะสิ <laughs> ซูซี่ตามฉันมาทางนี้เลยโอเคโอเคเฮ้ยไปพ้นจากนกแก้วพวกนี้ดีกว่าเอ๊ะนั่นมัน <laughs> คิดถึงปู่ไหมจ๊ะหลานหลานมานี่สิยายมีแมวคุณปู่กำลังเพี้ยนเธออย่าไปฟังคุณปู่นะรีบหนีออกไปซะก่อนที่พวกเธอจะตายในเกมนี้ฮะ จริงด้วยสิเคลโรใช่แล้วพวกเราจะต้องหนีออกไปจากที่นี่นะครับแม่นั่นนะสิเฮ้ยดูด้านหน้าของเราสินี่มันใบเลื่อยน่ากลัวจังเลยใช่แล้วฮึบเฮ้อในที่สุดก็ผ่านมาได้แล้วแล้วนี่ทำไมมันสูงแบบนี้ล่ะเนี่ยดูด้านล่างสิใช่แล้วสูงมากๆเลยฮึน่ากลัวเอาละชิบเฮ้ยเมื่อกี้น้ำชาไปไหนอะเดี๋ยวนะหรือว่าฉัน ไม่ ที่นี่ที่ไหนเนี่ยแล้วนายหัวโล้นฉันไม่ได้หัวโล้นซะหน่อยเนี่ยมันลำไส้คุณปู่ฮะลำไส้คุณปู่อย่าบอกนะครับว่าใช่แล้วทางออกเดียวของพวกเธอนั่นก็คือหารูตูดของคุณปู่ให้เจอแล้วก็คลานออกไปซะรูตูดรูตูดในความหมายภาษาไทยก็คือรูที่มีอุนจิแล้วก็กลิ่นเหม็นเน่าสะสมมีแก๊สพิษมหึมาที่อาจจะทำลายล้างจมูกของพวกเราได้ภายในพริบตาขนจมูกอาจจะร่วงไม่เหลือเลยคือน่ากลัวมากเลยนะครับท่านผู้ชมโหเคลโรนายก็พูดซะน่ากลัวเลยนะเนี่ยเอ๊ะนี่อะไรอ่ะท่าทางจะเป็นกระดูกสันหลังของคุณปู่นะครับเนี่ยนั่นนะสิท่าทางน่าจะใช่นะเนี่ยเอาละค่อยๆไปกันดีกว่าเดี๋ยวตกลงไปด้านล่างนะเนี่ยชึบโอเคชึบเรียบร้อยฮึบเอาล่ะมาถึงตรงนี้แล้วลงไปด้านล่างกันเลยเฮ้ยนายหัวโล้นนายยังไปไม่ถึงไหนเลยเนี่ยดูสินี่เงียบเลยเอาล่ะไปกันต่อดีกว่าชึบชึบเฮ้ยดูด้านหน้าสิเออเพื่อนของเราด้านหลังนายหัวโล้นไปหายมบาลซะแล้วโอ้ระวังด้วยผมผมยังไม่อยากไปหายมบาลนะครับแม่โอเคโอเคฉันจะค่อยๆไปนะชึบเอาละชึบโอเคอีกนิดเดียวชึบเรียบร้อยเฮ้ยน้ำชาซูซี่ตามมาเร็วเข้าโอ้โหน้ำชาไปไวมากเลยนะครับแม่นั่นนะสิไม่เอารอกันเลยนะเนี่ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่านี่คือทางของลำไส้ใหญ่อุนจิครับแม่เออฉันจะต้องไปแล้วใช่ไหมเนี่ยโอเคฮึบเฮ้ยฮึบอือหือนั่นมันอุนจิครับแม่ฮือก้อนใหญ่เบิ่มเลยอือหือพูดซะน่ากลัวเลยนะเนี่ยเอ๊ะนี่พวกเราออกมาได้แล้วนี่นาเคลโรเฮ้ยน้ำชาเอ๊ะนั่นน้ำชาซูซี่พวกเรารอดแล้วเฮ้ยจริงเหรอเนี่ย ผ่านตรงนี้ไปเราก็จะรอดแล้วเคลโรเอาละชึบเรียบร้อยวู้ฮู้ ในที่สุดพวกเราก็หนีคุณปู่ได้สำเร็จแล้วเคลโร ฉันดีใจด้วยนะที่พวกเธอหนีออกมาจากเกมคุณปู่ได้อะเกมของฉัน ผู้เล่นหายไปไหนหมดเนี่ย ไม่นะไม่ ในที่สุดพี่ซูซี่ของเราก็สามารถหนีออกมาจากบ้านคุณปู่ได้แล้วว้าวสุดยอดไปเลยนะคะเนี่ยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายไปแล้วจ้า